ชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง ออกจากอันนึงก็มาเฮ็ดอันนึง เกี่ยวข้าวแล้วก็มาปลูกมันไฮ่นาอีก ดินเลยบ่มีเวลาพักผ่อนเลยเนาะ อันเดียวไว้โดนดินก็ดิ แห้งก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย มา ทำการปลูกมันเนาะ จนบ่มีเวลาเล่นคลิปพุ่นละ อันนี้ก็ยายไว้ก่อนนั่นเนี่ย เฮ็ดผู้เดียว ผู้เสียบก็บ่มี มื้ออื่นก็สิเสียบ เนาะ นี่ก็ยายยายไว้ก่อน ยี่นี่ก็ประมาณไร่ ไร่กว่าๆเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดดีๆดูแลดีๆเนาะ มันแห้งเขาก็ขึ้นน้ำซอยมันจักหน่อย ใส่ปุ๋ย เร่งปุ๋ยทางใบแน่ อันนี้เป็น มันพันธุ์การแดงเนาะเกรดสองเนาะ อันนี้จุ่มน้ำยาเร่งรากด้วยเด่นพี่น้อง ตากำลังแตกตุบปุขึ้นมาแล้วนะ แต่โทรศัพท์คือโปรแกรมแบบนี้นะ อันนี้เขาก็ดิ ทำการเสียบเสียบลงไปนี่ก็ จักสิบเส้นเนาะพี่น้องแต่ว่าดินมังนี่มัน เดี๋ยวจะได้ขึ้นน้ำซอยอยู่เนาะ ถ้าเฮาดูแลดีๆเนาะ ราคามันเดี๋ยวนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่าดีอยู่เด้พี่น้อง คันผู้ใดสนใจหรือว่ามีทีเนาะ หลังจากเฮาแล้ว ให้แล้วหน้า เฮาก็สามารถ หารายได้เสริม ด้วยการ ปลูกมันไฮ่นาสิล่ะพี่น้องดินมันก็ถือว่าซุ่มอยู่เนาะ ช่วงนี้เฮาก็สิเสียบไปก่อน ก่อนเฮาจะ ปลูกมันไฮ่นาเฮาก็ต้อง แช่ดูกหาดูกแล้วก็มาบ่มไว้จัก สองอาทิตย์เนาะยังมัน สองอาทิตย์แล้วเฮาก็มาตัด ตัดท่อนพันธุ์ประมาณยี่สิบห้าเส้น กำลังเหมาะเนาะยี่สิบห้าเส้น แล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากแช่ปุ๋ย ยี่ห้าห้าห้าเนาะจังสูตรผมเฮ็ดอยู่นี่ กับปุ๋ยหมัก คันเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดปุ๋ยหมักเองเนาะ ที่เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์เฮาน่ะ เฮาก็หมักแช่ไว้สักสามสิบนาที หรือยี่สิบนาทีก็ได้ แล้วก็มาบ่มไว้ในถุง เออ เฮาก็ค่อยจังมาลงแปลงเนาะพี่น้องมันสิซอย การแตกตา ออกรากได้เร็วกว่ากันเนาะถ้าเฮาแช่ดูกมันพันมัน ราคาเดี๋ยวนี้ก็ดึงดูดใจอยู่เด้พี่น้อง ไอ้นี่ก็ ส่งอยากเปียกอยู่ลองแหกเบิ่งเช้านี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นละมื้อฮื้อสิพอดีอยู่ครับ อันเฮาไถมาตากดินไว้จังซี่มันก็สิไข่อยู่ มื้อนี้ก็ค่ำเนาะพี่น้อง ก็เลย มีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้กันเบิ่ง ตะเวนกำลังสิตกดินเนาะ กับบรรยากาศช่วงนี้ก็ ห้าโมงเกือบห้าโมงช่วงนี้ก็ค่ำไว้เนาะพี่น้อง เวลาหลายเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดรีว ให้กันเบิ่งเพราะปานใดเนาะ ก็ ซอยเป็นกำลังใจทุกท่านคือเก่านะครับ ช่องสุริยันหรือว่าเพจคนขายแตง คนธรรมดากับเบิ่ง เบิ่งหมู่อยู่เด้อเบิ่งหมู่เจ้าอยู่ เพียงแต่ว่าเจ้าของบ้านมีเวลาปานใดเนาะ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ คลิปนี้กันผู้ใด ว่ามีดีมีประโยชน์กะ ใส่กดไลค์กดแชร์คอยติดตาม ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ